รายงานข่าวด่วนข่าวดีข่าวดีครับทั่วโลกโล่งอกครับสหรัฐอเมริกาเจรจากับจีนยอมลดภาษีสินค้านำเข้าลงถึง 115% ในช่วงเวลา 90 วันโดยสหรัฐลดลงเหลือ 30% จาก 145% แต่ในขณะเดียวกันจีนลดลงเหลือ 10% จาก 125% ครับวันนี้ 12 พฤษภาคม 2568 ครับล่าสุดต้องบอกว่าประธานคณะที่ปรึกษานโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรครับท่านพันศักดิ์วิญญรัตน์ได้มีการให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการเตรียมตัวเจรจาของทีมไทยแลนด์โดยคณะทำงานนโยบายด้านการค้าสหรัฐอเมริกาที่ท่านนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งไปเมื่อ 6 มกราคม 2568 ที่ผ่านมาก็ได้เตรียมตัวเรื่องนี้มาโดยตลอดครับและก็ล่าสุดต้องบอกว่านี่คือข่าวดีข่าวดีข่าวดีครับมาบอกให้ฟังกันว่าทั่วโลกต่างโล่งอกและก็ต่างรู้สึกยินดีครับทั้งสองชาติยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลกทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนบรรลุข้อตกลงลดภาษีสินค้านำเข้าซึ่งกันและกันแล้วนี่คือข่าวดีที่สุดครับแล้วก็เป็นข่าวดีที่ต้องรีบนำมาบอกกันเพราะในที่สุดทั้งสองประเทศก็ยอมลดภาษีมากถึง 115% นะฮะซึ่งเป็นการชั่วคราวเป็นระยะเวลา 90 วันซึ่งมากกว่าที่หลายฝ่ายคาดการเอาไว้